สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาบวกเลขเหมือนเดิมนะครับ
เราเริ่มได้
เอา
ได้ข้อไหนแล้วครับ
นี่คือ คุณของนิโยครับผมก็เลยกิโล
ถึงข้อไหนแล้วครับ
ข้อนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 1 2
อือฮึแล้วไงต่อครับ
เนี่ย แล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เหมือนเดิม
โอเค
แถวนี้9 9 9 9 9
โอเค ต่อไป
6 บวก 4เหรอ
อ่ะ 6บวก4
เอา
ทำไงต่อ
เนี่ย
ก็เหมือนเดิม
ทำเดิมไม่ยากเลย
อันนี้ใครสอนครับ
ครูเพนครับ ตรงนี้อยู่เค2แล้วนะไม่ใช่เค1
โอเค
อ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเอ็กกิ ขนาดมีองค์การแรงครับเรายังปิวเลย เอาดิ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4
อ่ะนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค เก่ง
นี่แต่ว่าง่ายไหมครับ
ครับ
แต่ นี่ดูก็
เอาพอก่อน
7 บวก 1ครับ แล้วอยากขายจบเลยอ่ะ